ขอครับไม่เคยมีช่องไหนทำให้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้ อันแรกคือข้าว ต่อไปไก่ทอด เสร็จแล้ว มาทำไข่ดาว
อืม
ตามด้วยนม แตงโมล้านปี
โอ้
สุดท้ายไอติมมิตสึ
อืม
หิวเป็นเหตุ กินตามอิโมจิด้านบน มันฝรั่งทอดกรอบ ตั้งไว้นานจนจะงอกเป็นต้นละ อันดับแรกให้ทำการปอกเปลือก หั่นชิ้นพอดีคำ แล้วเอาไปชุบแป้งทอดกรอบ นำไปทอดไฟเบา เสร็จ ต่อไปไข่ต้ม
โอ้ย
เหยาะซอสแม็กกี้เพื่อความอร่อย น้ำแข็งเซเว่น นมจืด สุดท้ายขนมเพรสรสลาบ ถ้าชอบกดไลค์ คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ มากินอิโมจินี่กันครับ แฮมไก่ทอดกรอบ
นี่นะ อืม
ขนมปังหนานุ่ม กินแบบนี้ไม่อร่อย ต้องราดช็อกโกแลต อืม อืม ต่อไปน้ำเปล่า แบบนี้ธรรมดาไป ต้องกินทั้งขวด เส้นเล็กเอ็นเนื้อ ขอบกระด้ง เนื้อนุ่มๆ ผักเล็กน้อย น้ำซุป
อืม แมวเหรอ
อาม
หนังเหนียวนะเราเนี่ยทำไมกัดไม่เข้า
อย่ากินเลยให้มันกินดีกว่า
เอ้หมดแล้ว ชื่ออินดี้นะครับ บ๊ายบาย
หิวเป็นเหตุ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ